ครีมซองโรจูคิส สองตัวนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวพี่เว่นจะเล่าให้ฟังครับ สรุปคือไม่ต้องเลือกจ้า เพราะว่าหลังจากลองมาแล้วตั้งเดือนหนึ่งนะครับผมทั้งแบบใช้แยกหรือว่าใช้รวมกันเนี่ย อืม ใช้คู่กันมัน work กว่านะฮะ มันฉ่ำกว่า get ปะ มันมีความฉ่ำของหน้ามากกว่าใช้แยก แต่ถามว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช้ตัวเดียวได้ไหม ก็ตอบว่าได้ แต่ว่า สองตัวนี้จุดขายเขาแตกต่างกันชัดเจน มันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันแล้วก็ไม่เหมือนกัน ตัวแรกนะครับ น้ำตบรีจูฮะเขาใช้ชื่อว่า รีจู พี ดี อาร์ เอ็น เข้าใจง่ายๆ มันคืออสุจิจากปลาแซลมอน เป็นสารสกัด ดี เอ็น เอ อะไรสักอย่างอะยากอะแต่พอไปค้นๆดูปุ๊บอ่า ที่เกาหลีอะฮิตมาก ก็คือแบบฉีดอะ get ปะ เพื่อกระตุ้นคอลลาเจนบนผิว แล้วก็เห็นผลปุ๊บปั๊บ ซึ่งตอนแรกอะพูดกันตามตรงคือไม่ค่อยเชื่อการเอาตัว ดี เอ็น เอ ปลาแซลมอน อสุจิปลาแซลมอนอะไรเนี่ย มาทาไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอได้ลองใช้แล้วแบบเป็นเดือนอะคือแบบ อ๋อเขาไม่ได้มาเล่นๆนะ พอไปหาข้อมูลไปหา research งานวิจัยอ่ะก็พบว่าตัว ดี เอ็น เอ ปลาแซลมอนหรืออสุจิปลาแซลมอนเนี่ยมันไม่สามารถซึมลึกลงชั้นผิวได้ แต่เขาใช้วิธีการเอาไฮยามาผสม แล้วก็มีพวกวิตามินต่างๆเนี่ยมาอยู่ในนี้ช่วยผลักตัวรีจูลงไปใต้ชั้นผิวทำให้มันสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ จัดการการอักเสบโน่นนี่นั่นของผิวได้ ปัญหาผิวต่างๆก็จะดูสงบ แล้วตัวนี้มันยังมีตัวเม็ด bead เล็กๆ กลมๆ สีขาวอยู่นะครับ เขาใช้ชื่อว่าอะไรนะ Encapsulated Brightening Complex อืม ตอนแรกก็เฉยๆ แต่พอลองใช้ใช้ไปอ่ะ โอ๊ย หน้ามันดูเหมือนผิวเปิดไฟอ่ะ พอใช้ครบเดือนนะ ข้างในอีตัวเม็ด bead กลมๆเนี่ย ขอเดาว่ามันคือตัววิตซีแล้วก็ตัวกลูตาไทโอนครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าข้างในเม็ดเนี่ยมันคืออะไร แต่หลังจากอ่านข้างหลังซองส่วนผสมเนี่ย อ่า ก็เดาได้ไม่ยาก ไอตัวเม็ด bead whitening เนี่ย มันก็น่าจะเป็นตัววิตซีกับกลูต้านั่นแหละ กลูต้าเนี่ยก็เฉยๆสำหรับเอามาทา แต่ตัววิตซีเนี่ยวิตซีค่อนข้างอ่อนแอ เวลาเจอแดดเจอมลภาวะต่างๆเนี่ยมันน้องค่อนข้างไม่ค่อยเสถียรเมื่อเจอกับแสงแดด แต่พอเขา encapsulation เป็นเม็ดกลมๆเนี่ยเอาไว้เนี่ยปุ๊บ มันเลยทำให้น้องค่อนข้างเสถียรแล้วก็เวลามาอยู่บนผิวหน้าปุ๊บ มันก็จะสามารถปลดปล่อยออกมาอย่างช้าๆทำงานได้ยาวนาน แล้วก็เสถียรนั่นเอง พอทาบนผิวครับตัวเม็ด bead เนี่ยมันก็จะแตกกระจายไปบนผิว สาร whitening ก็จะทำงานได้อย่างเข้มข้นโดยที่มันไม่ระคายเคืองเลยอะใช้ไปครบเดือน มันค่อนข้างรู้สึกว่า ไม่โซมา get ปะ มันไม่ได้ถึงกับแบบว่าอู้ว้าวแต่แบบมันไม่เหมือนคนโดนของอ่ะเออทั้งที่มันคือน้ำตบ get ปะ ส่วนตัวนี้เจลครีมรีจูไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ยอดขายมันบอกขายดีอยู่แล้วเข้าใจง่ายๆคือมันมีหน้าที่ล็อกความชุ่มชื้น get เนาะมันเหมาะที่จะทาปิดท้ายทุกอย่างเพื่อเคลือบผิวล็อกความชุ่มชื้นเอาไว้ตัวนี้เขามี รีจู พี ดี อาร์ เอ็น ดี เอ็น เอ แซลมอนอสุจิปลาแซลมอนอะไรเหมือนเหมือนกันเลยกับตัวน้ำตบแล้วก็มีตัวไนอาซินามายที่คุมมันกระจ่างใสนิดๆมีเหมือนกันมีเซรามายที่ช่วยเสริมชั้นผิวให้แข็งแรงมีครบเลยกลุ่มเติมน้ำให้ความชุ่มชื้นเกลีเซอรีนไฮยาก็คือมีเหมือนกันเอ้าแล้วสองตัวเนี้ย ต่างกันยังไงเข้าใจง่ายๆนะครับตัวน้ำตบรีจูเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องกลไกการจัดการการอักเสบของผิวเวลาไปเจอฝุ่นเจอลมเจอแดดเจอมลภาวะต่างๆใช่ไหมมันก็จะกระตุ้นเกิดการอักเสบขึ้นมาแล้วตัวเนี้ยเขามีเพนทานอลหรือว่า บี ไฟว์ อ่ะที่ฮิตๆดังๆน่ะเขาใส่มาเป็นส่วนประกอบแรกๆเลยน่าใส่มาเยอะอยู่มันก็สามารถปลอบประโลมจัดการการอักเสบได้ทันทีฮะแล้วยิ่งทำงานร่วมกันกับตัว พี ดี อาร์ เอ็น มันยิ่งจัดการการอักเสบ combo set รวมกันทำให้สิวสงบง่ายส่วนเจลครีมตัวนี้เขาจะไม่มีเพนทานอลหรือว่าตัว บี ไฟว์ ใส่เข้ามาเหมือนตัวน้ำตบแต่เขาจะแก้เกมด้วยการใส่อะแลโทอินแล้วก็ใส่เป็นพวกสมุนไพรต่างๆที่สามารถจัดการการอักเสบได้เป็นสารสกัดใส่เข้ามาแบบพอกรุบกริบส่วนในเรื่องการเติมน้ำให้ผิวอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีตัวไฮยาหลายโมเลกุลมากกว่าโมเลกุลเล็กกลางใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใส่มาเยอะเลยซึ่งตัวเนี้ยเขาจะมีมาแค่ตัวเดียวเดี่ยวๆเข้ามาแต่พอตัวนี้มันมีหลายโมเลกุลมันก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นได้มากกว่าและเขายังมีตัวสควาแลนนะครับที่ช่วยเคลือบบล็อกปิดความชุ่มชื้นได้อีกด้วยถ้าจะล็อกความชุ่มชื้นต้องตัวนี้ดังนั้นไม่ว่าจะผิวมันผิวผสมผิวแห้งถึงแห้งมากแนะนำให้ใช้คู่กันไม่ต้องเลือกตัวหนึ่งเด่นเรื่องการจัดการการอักเสบอีกตัวหนึ่งเด่นเรื่องล็อกความชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิวแล้วถ้าเกิดถามว่าใช้แยกได้ไหมไม่อยากใช้คู่กันน่ะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถามว่าใช้ได้ไหมได้แต่มันไม่จึ้งกว่าไงมันเหมือนกินหมูกระทะไม่จิ้มน้ำจิ้มอ่ะกินขนมไข่มุกที่ไม่ใส่ไข่มุกอ่ะเก็ตปะ ใครที่แบบว่าเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ยืนงงๆไม่รู้จะเลือกซื้ออะไรดี หยิบสองตัวนี้มาได้เลย เป็นตัวจบครบเรื่องความชุ่มชื้นจัดการการอักเสบหน้าไม่โทรมอะไรอย่างเงี้ยน้องครบหรือถ้าใครขี้เกียจนะฮะก็กดตะกร้าจ้า